ได้
พี่พูดไปก่อน
ดีจ้าอยู่ดีจ้าทุกคนอยู่กับช่อง TU Ta ที่มีมาสคอตชื่อหมูทะนะวันนี้อยู่กับเกม Honkai: Star Rail ที่ ตั้งใจจะมาเมื่อวานเนาะแต่ว่ามันเหนื่อยเกิน เหนื่อยเกินทุกคนที่เสียงก็คือยังเหนื่อยไม่หายเลยอะแล้วก็ อันนี้แอบมาไลฟ์แป๊บหนึ่งเนาะรีบมารีบไปแล้วกันเนาะทุกคน ก็จะเป็นน้อง Ciper ไม่รู้จะวินขายของอยู่หรือเปล่าแต่ว่าได้เวลาละ let's go นะ อันนี้ก็เอา พี่ไม้มาดึงน้องเนาะเพราะว่า ในพรีวิว เป็นอะไรอ่ะเป็น Mydei แบบว่าหิ้วคอน้องแมวก็เลยอะ การันตีไม่มีเนาะเพราะว่า อะไรเอ่ยเพราะว่าไฮยาซินเขามาเร็ว20โลเขามารอบที่แล้วแบบกดเล่นๆแล้วเขาออกมาเลยแบบมาเลยแต่ว่าเป็นการกดเล่นๆที่ดีใจที่มีเขานะ แล้วก็สวัสดีคุณจตุพลด้วยนะแล้วเป็นจตุปอมเนาะวันนี้ หายทุกคนด้วยนะหา เจ้าวินอยู่ใน แชทแล้วแล้วก็มี ถ่ายทอดสดแล้ว เดี๋ยวขอเช็ด
ต้องกดหนึ่งพี่ต้ามันคือมาหยุดชั่วคราว
หรอ
ในดิสอะใช่เดี๋ยวน้องก็เอาใหม่ก่อน
เดี๋ยวพี่ดูให้ใหม่แล้วกัน
เออใช่มันหยุดชั่วคราวพี่
ทำไมมันหยุดชั่วคราวอ่ะ มันจะให้แชร์จาก OBS หรอหรืออะไร มันขึ้น ไหมนะ เจ้าวินวิน ถ้ามันไม่ขึ้นก็ <laughs> หนูไปดูแบบดีเลย์ในไลฟ์แล้วลูก
เอ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้วพี่ขึ้นแล้ว
<laughs> โอเคปะ อันนี้มีอะไรมากมายก่ายกอง เมื่อวานถึงขั้นแบบฝากเจ้าวินแค่เข้ามารับรายวันอะวินไปรับรายวันให้หน่อย
มันไฟฟ้ามาพี่
พี่ไม่ไหวแล้ว อ้าวเหรอเห็นมันเต็มก็เลยนึกว่าเจ้าวินแบบ มาไอ้นี้เฉยๆปะ พี่ไม้ จะหิ้วคอน้องแมวหรือไม่แล้วก็ เยี่ยนชิง อยากจะเลี้ยงหมา หรือเลี้ยงแมวนะทุกคน เดี๋ยวลืมเปิดไอ้นี้ลืมเปิดแชทไอ้บ้า ไปถึงแชทตัวเองเนี่ย สติสตังค์คือไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่นะทุกคน ไม่มีจริงๆทั้งสติและสตังค์ ไป แล้วก็น้องเขาชื่ออะไรนะวิน แคททาเทีย อะไรสักอย่างในวูว่าก็ เดี๋ยวไปสุ่มตอนเย็นที่หมายถึงสุ่มเองคนเดียว <laughs> อันนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตเอ้ยยังไม่ทดลองตัวละครเลย มีแค่นี้เลยนะทุกคน น้องไฮยาซินก็คือกดแล้วก็ฟึบออกมา เท่ากับ6โล อุ้ยได้อยู่ กดไปก่อน4อันให้มันเต็ม10นะทุกคน เฮ้ย เฮ้ยถามจริงถามจริง ไอ้วิว ถามจริงดิ อ้าวเฮ้ยพี่ไม้ พี่ไม้ อะไร
เย้พี่ไม้หิ้วแมว
พี่ไม้หิวแมว เออก็คุยกับเจ้าวินก่อนหน้านี้เนาะว่าช่วงเนี้ยหลุดได้แต่แมว
ใช่วิต้าหลุดแมวมาทุกเกมเลย
เออใช่เราอะหลุดได้แต่แมวตั้งแต่ตอนกดน้อง อะไรนะเอสคอฟฟี่คอฟฟี่แอร์นั่นน่ะก็หลุดได้เป็นใครวะ พี่เดเชียเออหลุดเป็นพี่เดเชียแล้วก็อาจารย์อะเราหลุดได้เป็นน้องเนโกมาตา
เดย่า
ก็คุยกับวินอยู่ว่าวินหลุด rate แน่เลยว่ะ แต่วินก็บอกว่าแต่น้องเป็นแมวนะ
อืมใช่แต่น้องเป็นแมวนะ
เฮ้ย
พี่ต้าได้แต่แมวทั้งนั้นเลย
เอ้า ได้ลงไลฟ์แล้วดิ
เฮ้ยพี่อาจจะเบิ้ลก็ได้
ไม่พี่กดใบเดียว
พี่กดโลเดียวเหรอ
เออเพราะว่า
เอาแล้วพี่
มันยังไม่ครบ
กดให้ครบ10
ไม่คือเนี่ย
เออว่ะพี่ไหมพี่
แกดูดิ เนี่ยไฮยาซิน
เออโอ้โห
แกดูพี่กดไปแค่2ใบเอง พี่กดไปแค่2ใบเอ
สายนะ
งแล้วไฮยาซินคือ20ใบทุกคน
8 โลพี่8 โล
เออ
โอ้
แล้วไฮยาซินพี่กดไป
แปลกใจเลยที่งานพี่ได้ขนาดนี้
เฮ้ยทุกคน แล้วไฮยาซินพี่แบบกดไปตอนนั้นมัน20โลอ่ะพี่กดเล่นๆขำๆกับไอหมีพูดอ่ะเดี๋ยวดูดิ เนี่ย แล้วอนักซาก็เหมือนแบบ5โลฟรีกับเหมือนเจ้าหมีกดให้10โลดูดิดู เนี่ยตั้งแต่เยี่ยนชิงตรงเนี้ย
โอ้
ทุกคน พี่เอางานไปแลกกาชาอีกแล้ว
LC 10 โลพี่ต้าไป
แมวจะทำให้เราหมดตัวจริงๆด้วย LC 10โลเหรอเอ้าอยู่ดีๆก็ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ก็พอพี่ได้พัน
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่ขอดูประวัติก่อนเหมือนมันใกล้แล้วปะหรือยังวะ เอ้ยเอ้ย40 20โลเอาต้นทองเลยว่าวิน
พี่หาไม่ทันไหมอ่ะ
ไม่ทันแน่เฮ้ยวิน
ช่วงครึ่งหลังนะพี่ พี่
วิน
เอ้ย พี่ก็เกิน
วิน
นี่ไงพี่เอาจนทองอะนะ
เอาต้นทองจริงๆด้วย เฮ้ย
น่าเกินไปมาก
อะไรเนี่ย
เอาละ
พี่ไม้ พี่อย่าลืมนะพี่ยังมีบาททิชชู่อีกอะพี่ สองม่วงด้วยว่ะ โอ้
แล้วได้ด้วยไง เกินไปมากคนคนนี
พระเจ้าจะทำงานจะแรกจริงๆด้วยทุกคนอะไรวะเนี่ย
้
บ้าล่ะ เฮ้ย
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 เดจาวู เดจาวู
วัดนะ โอ้พระเจ้า น่าอาจจะเป็นของไพนอนก็ได้แล้วพี่
โอ้โห
นี่มันเรื่องบ้าอะไรครับเนี่ย ไม่ได้แคปไว้เลยอ่ะ
น้องมีภูแล้ว
มีภูไม่ใช่แกคนเดียวนะที่มีไซเฟอร์แล้ว double LC นะ
พี่เมื่อกี้น้องหันกลับมาแล้วน้องตกใจมากเลย
พี่แบบ นี่มันเรื่องบ้าเลยเนี่ยเบิ้ลไหมแต่มันไม่ควรเบิ้ลตรงนี้มันควรเบิ้ลตัวเปล่าวะ คิดหนักเลยไพนอนนี่เข้ามาครึ่งแรกครึ่งหลังวะดู พระเจ้า
คิดว่าน่าจะครึ่งแรกนะพี่
พระเจ้าแบบพระเจ้าอ่ะพระเจ้า
พี่ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยไม่ใช่หรอคอมพิวอะไรแพทนี้พี่ยังไม่ได้แตะเลยดิ
เออ ใช่ บ้าบอเราขัดทิ้งไปเลยวะ เอ้ยได้ยินเสียงหมีบู
อาจจะมีภูเข้าด้วยเหรอ
ใช่อยากสุ่มนะแต่ต้องเก็บเพชรไว้ให้พี่ไพนอนไม่เป็นไรพี่ไพนอนน่ะ เขาไม่ได้มีแค่เพชร <laughs> อันนี้ต้องรักยิ่งกว่าเดิมปะว่าไอ้20 โลรักน้อยๆสิอันนี้กี่โลวะพี่1 โลไอ้2 โลอะ โอ้ย200เลยเหรอ2 โลรักนะน้องแมวอย่างเงี้ย เฮ้ยนี่เขาแข่งทำสถิติกันอยู่วะเนี่ย คนที่กดเนี่ย พี่ อะไรนะน้องไมค์เราก็ได้มาเท่าไหร่นะวิน60โลป่ะหนึ่งตัวกันหนึ่ง LC นี่มันบุคคลทำสถิติแข่งกันนี่หว่าเออหน้าร้านตัดเสื้อกับพี่ไม้ นี่มันตาไปนี่เลยนี่หว่าตามพี่วิว ชอบตอนพี่ Mydei จับหน้าน้องแมวใช่ก็เลยเนี่ยเอาพี่ Mydei เพราะว่าจับแมวแล้วก็ได้แมวจริงๆด้วย ทุกคน ที่ทำงานมาเหนื่อยๆพี่ happy แล้วแต่ตอนเนี้ยจะ happy กว่าถ้ามี final ด้วย เอ้ยพี่ไม้พี่ขอแบบนี้ตอน final อีกรอบนะพี่นะ แบบชาติหน้าพวกพี่ไปดูไอ้นี้ด้วยกันนะพี่โอ้ยกิจกรรมที่พี่รอมาแล้วเหรอ เอ้ยทุกคน เงี้ยนเงี้ยนมาแล้วว่ะ แล้วยังไม่ทำกิจกรรมอะไรเลยสกิดไอ้ทดลองตัวละครก็ยังไม่ทดลองคือชอบอะแค่ชอบก็ไม่ต้องทดลองแล้วป่ะ ว่าโบ นี่เราขึ้นไลฟ์มากี่นาทีเนี่ย ไอ้เปิดโพลไปด้วยว่าแต่ละคนอยู่ตรงไหนโอ้ยแมงอะไรเต็มไปหมดเลย
เมืองไอ้นั่นไงพี่ เมืองน้องข้าวอ่ะ
ต้องกดอะไรวะ เมืองน้องข้าวนี่ชื่อว่าอะไรนะ
น้องไปจุ่ม
สเตเซียปะ
น้องไปจุ่มไว้
เยอะ น่าจะตรงนี้ ชวินไปจุ่มไลน์แล้วถ้างานเดี๋ยวปิด ปึ๊บ นี่ ไม่ใช่ อยู่ไหนหน้าประตูนู้นเหรอ มาเก็บ เศษเสี้ยว <laughs> คอฉัน เฮ้อน้องแมวเฮ้อ ขอบคุณการเสียสละนับพันปีของเธอนะ90อะไร90แล้วก็11เหรียญเร็วขั้นเทพยังเหลืออีก12เหรียญแค่ช่วยพวกเจ้าหนู แค่ช่วยพวกเจ้าหนูกู้โลกถ่วงเวลาไว้ก็น่าจะพอแล้วล่ะมั้ง ลูกพี่จะทำแบบนี้จริงๆเหรอตัดสินใจแล้วจะไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม เป็นอะไรไปนายกลัวขึ้นมาหรือไงเปล่าหรอกแค่เป็นห่วงว่าลูกพี่ก็รู้นี่ว่า เจ้าคนชุดดำนั่นแข็งแกร่งจนน่ากลัวแค่ไหนกลัวตายเหรออุ้ยเขาคุยกันตั้งแต่ตรงนี้แล้วเหรอ น้อง ทำไมจู่ๆถึงถามคำถามนี้ล่ะ ไม่มีอะไรแค่อยากจะบอกนายว่าฉันไม่กลัวหรอกก็แค่ไปรวมตัวกับเจ้าหญิงติดบ้านเท่านั้นเองมีอะไรน่ากลัวกันเจ้าหญิงติดบ้านหมายถึงน้องแคทเทอริสนะทุกคน ที่ฉันกลัวคือสุดท้ายแล้วจุดจบของตัวเองจะไม่มีค่าอะไรต่อโลกใบนี้เหมือนกับคนในเผ่าพันธุ์ของฉันต่างหาก น้อง โอ้อะไรเนี่ย คือเราเข้าใจว่าน้องห่วงเหรียญแต่จริงๆคือเหรียญแม่งมีจำนวนจำกัด โอ้ยเศร้าอ่ะ <laughs> ฉันก็เหมือนกับลูกพี่ถ้าฉันไม่อาจใช้กลลวงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดร่วมกับลูกพี่ได้แล้วก็เพทูบายก็คงนอนตายตาไม่หลับแน่ๆรู้อยู่แล้วว่านายต้องพูดแบบนี้เอาล่ะตามแผนของเรา นายต้องอยู่ข้างๆพี่ทิปปี้กับทินนอนให้ดีล่ะ จำไว้ว่าตอนนี้นายเป็นแค่ซองจดหมายเพราะงั้นอย่าส่งเสียงจนทำให้พวกเธอตกใจกลัวซะได้ ฉันจะไม่ทำให้ลูกพี่ผิดหวัง <laughs> นึกไม่ถึงเลยว่ากลลวงสุดท้ายของเราจะตั้งอยู่บนความเชื่อใจซึ่งกันและกันแบบไม่มีข้อกังขาอย่างนี้ น่าขำจังนะท่านเซกัวอัส แมวล้านชีวิต <laughs> น้องแมว เศร้าจังทุกคน อีกคนนึงเป็นอากีอา แป๊บนึงนะ อย่าไปเอาไฮยาซินก่อนเหรอ ขอดูแมปแป๊บนึงทุกคน ไฮยาซิน โอ้โหแล้วฉันยังเปิดไอ้นี้ไม่ครบไม่นะ วาร์ปได้ปะเนี่ย แล้วก็เป็นคนดูแมปเก่งซะด้วยสิชีวิต อันล่างเหรอ พึบพึบ เฮ้ยตาฝาดปะเนี่ยตาฝาดว่าอะไรฮะเจ้าโทริ ตาฝาดว่าอะไรแบบเอ้ยพี่แมวไลฟ์อย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ จักรวาลพรมแดนแห่งสุดท้ายมือ แวะจับ เงี้ยเงี้ย อือหือไฮยาซินลูก สุดปลายสายลุง เฮ้อ ปราการด่านนภาพังทลายลงแล้ว สายน้ำทอง สายน้ำทองคำร้อนระอุไหลบ่าผ่านซากปรักหักพังดุจใยแมงมุมไฮยาซินฝ่าฟันความยากลำบากขณะก้าวผ่านเนตรทิวาราตรีที่กำลังจะถล่มลงมาจนไปถึงเบื้องบนของจิตรกรรมแห่งสวงสวรรค์ที่แตกหัก สุดท้ายท่านเซริออสก็ได้บอกฉันว่าอำนาจแห่งท้องนภาได้ประสานเข้ากับร่างเทพของ อะควิล่า และถูกหลอมรวมเข้ากับจิตรกรรมแห่งสวงสวรรค์แล้วสถานการณ์ตอนนี้เร่งด่วนมากไม่มีเวลาปลดเปลื้องพลังศักดิ์สิทธิ์แบบค่อยเป็นค่อยไปแล้วล่ะ วิธีที่เร็วที่สุดก็คือสลักตัวเองเข้าไปในจิตรกรรมแห่งสวงสวรรค์เพื่อหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอะควิล่าและพยุงท้องนภาเอาไว้ น่าจะเจ็บนะน่ะ <laughs> อย่างกับว่าตำนานแห่งวีรชนแห่งท้องนภาที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นในลานแสงสนธยาได้เกิดขึ้นกับตัวฉันจริงๆแล้วล่ะ ถึงจะฟังดูเจ็บมากเลยก็เถอะแต่ว่าสุดท้ายคนที่ถูกประทับลงไปบนจิตรกรรมอย่างฉันจะต้องยิ้มออกมาแน่ๆ เพราะว่าฉันสามารถเยียวยาท้องนภาได้ยังไงล่ะเฮ้อเฮ้อฉันเคยเผยมาอ่านแล้วสินะ เฮ้อเฮ้อน้อง Morning ครับรันเหมยรันเหมียวสิ พี่นอนแล้วหรือยังเสียงพี่คือเป็นไงเพิ่งตื่น <laughs> น้องอายาซินหนูเจ็บไหมลูก แต่นอนแล้วนอนแล้วนอนแบบเมื่อวานเหนื่อยมากกลับมาจากทำงานคือนอนไม่เอาอะไรแล้วอ่ะเกมก็คือฝากวินแล้วอ่ะ ตอนฝากวินก็คือยังไม่กลับจากที่ทำงานเลยมั้ง อากีอา พอเล่นเถอะ เอาแป๊บนึงนะทุกคน มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วฉันก็งงว่าเข้ามาถึงที่ไหนวะ ฟอเรนน่าจะเป็น ลาตี โอ้โหแล้วยังไม่เปิดวาร์ปเลยสักอันเดียว ตัวฉันทำอะไรลงไป มันคืออันกลมๆโค้งๆ กลมๆโค้งๆตรงไหนวะ ใช่ไหมเนี่ย หรือมาผิดที่ผิดทาง อันนี้หรอ อืม
風から錆の匂いがするな。
ใช่แล้วล่ะฮือฮือพี่อาเกีย อากิอาครึ่งเทพแห่งจินตนิยม และผู้นำของผู้สืบสายโลหิตทองได้เผาผลาญประกายสุดท้ายไปเพื่อการเดินทางไล่ล่าเปลวไฟจนหมดสิ้น สิ่งที่คุณเห็นในตอนนี้เป็นเพียงเศษเสี้ยวที่หลงเหลือจากความทรงจำเท่านั้น ในระยะห่าง109ได้ทองได้รับรู้ถึงการมาเยือนของแขกผู้มีเกียรติแล้ว คุณไครัสอยากจะพักที่นี่สักครู่ไหม ช่วยประเมินตัวเองหน่อยสิ เศษเสี้ยวของความทรงจำเรากับกำลังสั่นไหว คำพูดจากอดีตผสานเข้าด้วยกัน เพราะอารมณ์ที่บรรจุอยู่ในนั้น ในช่วงเวลา 1,000 ปีที่ผ่านมา ฉันได้เห็นการดับสูญของไททันทั้ง10จากความอ่อนแอ โง่เขลาในตอนแรกเริ่ม จนมาถึงการค่อยๆเรียนรู้ที่จะชี้นำผู้คน หวังว่าการจากไปของฉันจะกลายเป็นบันไดที่ทำให้ทุกคนก้าวต่อไป ไพนอนจะไม่ทำให้คุณผิดหวัง คุณทำได้ดีแล้ว พวกเราจะเป็นสักขีพยานต่อยุคนี้มิใหม่แทนเอง คุณทำได้ดีมากแล้วล่ะ มันต้องเป็นคำเนี้ยเท่านั้นแล้วทุกคน ขอบคุณพี่อากีอาฮะ ฉันทำได้ดีพอหรือยังนะ พี่ทำดีเกินกว่านี้ไม่ได้แล้ว โอ้โห เปิดลูกอากีอาไหมครับ เปิดครับ ออกใน2โลครับ <laughs> นี่ หยอกหยอกหยอกโลประมาณ เปิดน้องไฮยาซินแล้วมันอยู่โลที่6 7 8โลที่8ออกครับ <laughs> โลที่8โลที่8ปีตาเบิร์นใช่แล้วก็เบิร์น LC ด้วย ไอ้บ้าทำไมไม่รู้จักเบิร์นตัวละครเบิร์น LC ทำไมเผื่อน่าจะเป็นของไพนอนก็ได้ ซึ่งควรจะดีใจสินะ ดีใจที่ตัวเองเฝ้ารอจนถึงตอนนี้ พี่อากีอากอดกอดออก ไม่พี่ฉันกดผิด ฉันแค่กดผิดพี่ ขอบคุณสำหรับ 1,000 ปีที่ผ่านมานะคะ ทั้งพี่อากีอาทั้งน้องไฮยาซินไฮยาซินเลยล่ะไซเฟอร์ แต่ไฮยาซินนี่ก็เขาเรียกว่าอะไรช่วงแรกอาจจะไม่ค่อยได้โผล่มาแต่ว่าช่วงท้ายนี่เนื้อเรื่องเขาก็เอาเรื่องเนาะแล้วก็นี่นะคะน้องแมวน้องแมวไปไหนแล้ว ยังไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยนะทุกคนเพราะว่า ต้องใช้คำว่าอะไรดี พอไม่ใช่เป็นตัวที่มีการันตีเราจะไม่ได้เตรียมอะไรมาให้เลย แล้วก็ตั้งแต่อนักซามาไฮยาซีแล้วก็มาน้องแมวอ่ะ มันแบบ มันรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวตัวเองอาจจะหลุดเลทก็ได้ก็เลยไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลยเนาะ
已经。
もんなしだ。縁起悪い。
ตบบ่าน้องเข้าใจน้องเคยโดนของไฟฟ้าเมียนอน
へへ。
เขามาอยู่กับนอนพี่
なら自分で取ってこなきゃね。
ฮะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะนี้ ไประเบิดงานก่อนไว้เจอกันโอเคครับก็บอกไม่ได้ทำงานและมาอยู่กับน้องดีฝ่า <laughs> เอ็นดู
一文なしだ。縁起悪い。
เมื่อวานพลังงานพี่ก็ลงกับของอัพแมวนี่แหละโอเคขอบคุณเจ้าวินวินมากฮะ
なら自分で取ってこなきゃね。
แสดงว่าเป็นพลังจิ้งจอกมากระทำการไอ้นี้ไว้ป่ะ ก็คือเขาให้ใส่อะไรอะ สวมใส่ทันทีได้ป่ะเอออันนี้ก็ใส่มั่วๆตัวๆไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ LC น้องอะขัดไปเลยได้ป่ะ หรือว่าเราควรเก็บไว้ก่อนหรือยังไง หรือมันไม่น่ามีใครใช้ได้แหละขัดไปเถอะอย่างนี้หรอ แต่ยังไม่ขัดนะทุกคนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนไว้ไปถามหรือว่าไป ดูอะไรให้มันดีก่อน น้องตีของอัปเดตไปหมดอะเมื่อวานนึกขอบคุณเจ้าวินมากฮะ ป่ะ บ่าย 3แล้วพี่มาแค่นี้แหละทุกคนมากดกาชานึกว่าแบบ จะได้อยู่นาน นึกว่าจะได้โหยหวนก็โหยหวนจริง สรุปวันนี้เราได้เจ้าแมวไปนะทุกคนส่วนเจ้าหมาทิชชู่เปียกก็เอาไว้ลุ้นกันตอนเขามาเนาะว่า จะได้ไหมแต่ตอนนี้ก็คือมีอยู่47โลกับ LC ที่การันตีก็หายไปแล้ว <laughs> เบิ้ลด้วยนะแม่งเอ้ยเครียดเลย ก็เดี๋ยวรอดูกันเนาะถ้าเขามาครึ่งแรกพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าค่างานพี่จะเข้าแล้วหรือยัง อ้าว เครียดเลยเครียดเลยก็เดี๋ยวต่อไปก็จะไปตู้เฟดกับไพนอนเนาะใครกดทั้งเฟดทั้งไพนอนก็สู้ๆนะคะพี่ไม่ได้กดเฟดเนอะกดแค่ไพนอน เดี๋ยวตอนเย็นขอดูก่อนว่า มันจะมีอะไรมายุ่งวุ่นวายไหมถ้าไม่มีก็อาจจะมาไลฟ์อีกหนึ่งรอบเป็น เกนชินเนาะทุกคนกิจกรรมเกนชินเพราะว่าตอนแรกจะนัดพวกพี่เฟิร์สเล่นวันเสาร์แต่ไปไปมามาวันเสาร์พี่ก็เหมือนจะต้องมีงานไปทำ จะต้องมีงานไปทำเหมือนกันก็เลยอ่ะ อาจจะต้องขยับมาเป็นวันนี้แทนแล้วล่ะ <laughs> วันศุกร์นี่เผื่อเอาไว้เล่นกิจเงียนๆเนาะ เฮ้ยวันศุกร์ก็มีอะไรนะเดลี่เซาป่ะอ๋อ เกมเยอะไปหมดไม่มันไม่นะ เอาว่าพอแค่นี้แหละทุกคน ขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจให้กันตอนนี้นะฮะก็ เดี๋ยวแอบไปสุ่มแคทคาเทีย ด้วย ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายอย่าเจอกันตอนเย็นอีกรอบฮะ มาบุยหนาขอบคุณนะฮะ